โอ้ย คืออะไรคะทีมงานไม่กล้าให้ออกกล้องนะคะจะบอกให้ แต่จะใช้แกะค่ะ เอาดึงออกมาเลยนะจ๊ะ อันนี้ออเดอร์ของ ลูกค้านะจ๊ะ ที่ใส่ดอกนะน้องนะ
จ้ะ
เอาไม่ใช่ใช่สีครีมไหม เอาเอาออกเลย เองจะต้อง กลัวอะไรเย้เองจะต้องกลัวอะไร นี่ค่ะออเดอร์มาแล้วนะคะ จะทำค่ะ คุณน้องเขาก็ไม่กล้าให้ออกกล้องนะคะ คุณน้องปกติเขามาไวไปไวค่ะวันนี้โดนบังคับให้แกะกล่องค่ะ โอเคเอาออกมาค่ะนั่นสีแรก ออเดอร์ไม่มีจะขายแล้วนะคะกรุณาทำให้ไวหน่อยนะคะอ๋อมีสีอะไรไหมคะ นี่สีเขียวอันนี้ออเดอร์ของพี่คอนเขา สีดำมียังคะเนี่ยเปลือกหอย
สีดำหนูมีแล้ว
อ่ะเปลือกหอยหนูแกะดู เปลือกหอยอันใหญ่ อ่ะ เปลือกหอยอันใหญ่นี่ อันใหญ่พี่ซื้อมายี่สิบเส้นมันจะต้องได้ดอกไม้ ดอกไม้เท่าไหร่ สี่สิบสี่สิบดอก อันเล็กสามสิบหนูไม่ต้องแกะออกมาเดี๋ยวพังของพี่หนูเอาไปเลยทั้งหมดเนี่ย มีถุงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาถุงพี่ไป อืมจ้ะอันนี้หนูเอาไปทั้งหมดเลย ดอกไม้นี่มันจะได้ดอกไม้เล็กหกสิบดอกดอกไม้ใหญ่สี่สิบดอกนะ อืมอ่ะอันเลือกเลย
อันนี้ของหนู
ใช่อันนี้หนูต้องเอาไปทั้งหมดเลย
ใช่ไหม
นี่สีม่วงด้วยเนาะ
สีม่วงด้วยแล้วก็ม่วง
สีม่วงอืม สีม่วงน้องน้องจะต้องเก็บไว้พี่สี่สิบอันนะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมเฉพาะข้อ
ใช่ มันสร้อยคอมันกี่อัน
ไม่มีสร้อยคอมีแต่ข้อมือ
มีสร้อยคอด้วย อืม อืม นี่สีแดงถูกต้องไหม
จ้ะแดงสดแดงเข้ม
อืม แดงสดแดงเส้นมีแต่สร้อยคออ๋อมีแต่ข้อมือใช่ไหม
จ้ะ
อืมอืม ถ้างั้นก็เอาไปแค่ยี่สิบอันเนาะแดงสดแดงเข้ม
อันนี้ไว้ให้พี่แป๊บสี่สิบ
สี่สิบจะอันอันนี้ไว้ให้พี่สี่สิบสีม่วง พี่อันนี้พี่จำได้ว่ามันมีสร้อยคอด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีนะมีแต่ ไม่มีพี่แป๊บ
เอาเก็บไว้พี่สี่สิบเดี๋ยวพี่ดูอีกทีอืม อืม
อันนี้
อันนี้ใช้เขียวอันนี้ไหมคะ
เอฟ้า
อันนี้เขียว turquoise ไหม
จ้ะ
อืม
อันนี้แหละแต่อันนี้ไม่แต่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยมันมันมีออเดอร์ที่มันเป็นเขียวอีกเขียวหนึ่งอะ
เขียวหนึ่งหนูมีของหนูทำแล้ว
มีของแล้วใช่ไหมคะโอเค อันนี้อะไร อันอันอันนี้ใช้ออเดอร์ไหม
ไม่มีนะ
อันนี้เก็บไว้ สีเหลืองมีออเดอร์ไหมหนูหนูดูในไอ้นั่นหนูอะเออหนูดูใน
สีเหลืองมี
ไอ คิว หนูเออ อันนี้พี่ให้หนูไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ครบแล้วใช่ไหม
จ้ะ
นี่เก็บไว้โอเคอ่ะสีแดงสีแดงดูสิมีข้อมือไหม
สีแดง
มีแต่ข้อมือ
จ้ะมีแต่ข้อมือ
ถ้างั้นข้อมือกี่อันกี่อัน
ข้อมือห้าห้า
ห้าห้าหนูก็เอาไปยี่สิบพอเนาะ เอาไปสามสิบก็ได้อย่างละอย่างละสามสิบ เผื่อว่าเอาไว้ทำสร้อยคอไอ้ที่พี่ส่งออเดอร์ให้ดูเมื่อวาน ไม่มีงานขายแล้วเด้อเธอ
หนึ่งสอง สามสิบ
แบบไม่รู้จะขายอะไรให้ลูกค้าแล้วสงสารลูกค้าจน เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของ อ่ะใส่ไปในนี้ให้พี่ให้เรียบร้อย เอาสีแดงเข้มไปด้วยค่ะ อันนี้ออเดอร์ดอกของพี่คอนดอกไม้ใหญ่ เก็บไว้ให้แก อันนั้นหนูก็เอาไปสามสิบ ดอกไม้สีส้มหนูมีครบหมดแล้วเนาะ สีดำสีดำหนูมียัง
สีดำหนูมีครบแล้ว
อัน อันนี้คือสีอะไร
อันนี้สีเขียวเขียวเข้มเขียวมรกตอะค่ะเขียวอันนั้น
เทมาไทยใช่ไหม
ไม่ใช่เฮมาไทยสีเขียว
แล้วทำไมฉันมองสีไม่ออกวะ สีเทมาไทย
ไม่เขียว
เขียวตรงไหน
สีเขียวพี่แป๊ด เขียวจริงเขียวแบบอะไรนะเขียวหยกอะ เขียวหยกเข้ม
สงสัยต้องไปทำตาอีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง ทำตาสามรอบอันนี้อันนี้ เฮ้ยทำไมพี่สั่งสีนี้มาได้สองอัน หมดจังไอเห็นเลยเนี่ยเอาเอ้ไอไอสีเขียวนี่มีออเดอร์ไหม
นี่อันนี้เป็น
โอเคนะคะขออนุญาตจัดออเดอร์ให้ อ่า บริษัทแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวค่อยมาใหม่จ้า